ฟนบอลทุกท่านครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้กันขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันครับไปเวทีก็ถ่ายมาฝากกันเป็นประจำครั้งนี้คือศึกมวยไทยพันธมิตรครับ เป็นสายศึกพลังใหม่วันจันทร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 ครับไปเวทีถ่ายมาฝากเหมือนเดิมเหมือนเคยครับเพชรศิลาศิษย์หนุ่มน้อยเจอกับทางเพชรสามโคกเดชเพชรสีทองครับ เพชรศิลาฝ่ายแดงนะครับเพชรสามโคกฝ่ายน้ำเงินตอนนี้คือเกมวงในพยายามไล่บี้หาจังหวะครับ แต่มวยรักใครชอบใครเชียร์ใครก็มาดูกันครับ ท่านต่อหรือท่านรองครับเพชรศิลาศิษย์หนุ่มน้อยครับกับเพชรสามโคกเดชเพชรสีทองดูมวยไทยใจเป็นกลางแล้วกันครับเอาแบบไม่มีราคาเลยมาดูอาวุธกันเน้นๆดูอาวุธกันเนื้อๆครับตอนนี้คือยกที่3เกมวงในค่อยๆไล่ค่อยๆเคาะค่อยๆเลาะค่อยๆเล็มครับ เพชรศิลาศิษย์หนุ่มน้อยครับเดินเข้าหาพยายามจับคอปล้ำแล้วก็เหมือนอยากจะเล่นวงในครับค่อยๆเต็งเข้าไปตีครับนี่ครับ เพชรศิลา ดูครับ แกใช้ความแข็งแรงครับนี่ครับพยายามดันไปครับ ดูครับปั้มอย่างเดียวครับเข้าคออย่างเดียวครับ เจ้าเพชรศิลาศิษย์หนุ่มน้อยหรือว่าเพชรศิลาเอกเมืองนนท์นั่นแหละครับ นักชกจากระนองครับ ดูครับล็อกคออย่างเดียวไม่ทำอะไรนะตี โอ้ไม่ได้ยังเลย เป็น อีสานเจอใต้แหละครับแบบนี้ครับ น้ำเงินนี่ก็เหมือนจะเบียดตีเข่าเหมือนกันครับณตอนนี้ครับเพชรสามโคกเดชเพชรสีทอง คู่นี้ชกกันที่พิกัด 43 กิโลครับ เกมยังไม่มีอะไรมากมายครับบรรยากาศก็ถือว่าลุ้นได้ทั้งน้ำเงินลุ้นได้ทั้งแดงเตะขามาถึก แดงเดินไปต่อยหมัดโอ้โหต่อยสวยนะตัดลำตัวได้ครับแต่ว่าดูการปล้ำสิครับ นี่มันมวยปล้ำชัดๆครับ ไม่มีแล้วครับนี่ครับมวยไทยไก่เดือยครับอาวุธช่วงนี้ก็ปล้ำกันอย่างเดียวครับตีเข่าครับ งานเขาไว้ทีบโอ้นี่ครับหมัดซ้ายครับต่อยลำตัวเสียบเข่าซ้ายครับเสียบเข่าขวาเพชรสามโคกตีขวาตีขวายังไม่ดีครับตีขวาสวยครับเพชรสามโคกตีขวาครับเพชรสามโคกตีขวาครับกรรมการกดแยกครับ เอาครับถือว่าดีขึ้นมาครับในช่วงปลายยก3สำหรับเพชรสามโคกเพชรศิลามาจับคอใช้กำลังอย่างเดียว
หมดยกที่สาม
หมด 3ขึ้น4ครับ ต้นยกเนี่ยเป็นของฝ่ายแดงกางเกงแดงเบียดจับคอแข็งแรงแต่ว่าปลายยกเป็นน้ำเงินที่เริ่มจับได้และตีได้ครับ
ตามกันต่อครับยกที่ 4 ครับคู่รองศึกมวยไทยพันธมิตรในช่วงที่ 2ครับ
มาดูครับแก้เกมยังไงครับ
เพชรศิลานะน้ำเงินนี่เพชรสามโคกครับ
ซ้ายครับ แล้วก็รวบครับ ซ้ายแล้วก็รวบแล้วก็เสียบซ้ายครับ
ยกที่
เพชรสามโคกจับคอยังไม่ได้ขึ้นคอยังไม่ถูกขึ้นได้แล้วจับคอล็อกไม่อยู่โดนหมัดขวา เพชรศิลาเดินเข้าหาโดนแข้งขวาครับยังไม่สนครับเดินไปก่อนยางไปก่อนแล้วก็จับเสียบเข่าไป บืนออกมา วนวนวนโอ้โหจับไม่ได้ครับโอ้โหลื่นเป็นปลาไหลครับ แกจะจับคอนะครับสำหรับเพชรสามโคกจับคอตีเข่านะครับตีได้หนึ่งที พลิกออกมาแล้วก็หมุนแล้วก็วนครับเพชรศิลาว่ายังไงหมัดมายังไม่ได้โดนรวบอุ้ยไปมุดตั้มเลยเสียบเข่าซ้ายครับเพชรศิลา เพชรสามโคกมีศอกเสริมเพชรศิลาเดินเข้าหาเพชรสามโคกพยายามเขี่ยขาไม่ให้เดินเข้ามาได้ง่ายๆเขี่ยขาไปเพชรศิลาจับคอจับคอจับคอมาได้เพชรสามโคกไม่ยอมให้จับเกมวงในยังทำอะไรไม่ได้ครับต่อยท้องครับเสียบเข่าขวาครับเพชรสามโคกเพชรศิลาตีขวาคืนดูเกมวงในตรงนี้จับคอเนี่ยก็ยังไม่มีใครจับได้แต่ว่าในเกมที่เพชรสามโคกพยายามจับก็ไม่ได้เพชรศิลาพยายามจับก็ไม่ได้ครับยังขึ้นคอกันไม่ได้ แต่ว่าเกมวงนอกตรงนี้ยังดูเหลื่อมเพชรสามโคกนะครับอย่างที่บอกครับเราดูมวยไทยใจเป็นกลางไม่ต้องเอาราคาดีกว่าเดี๋ยวมาดูอาวุธกันเลยครับ3 4 5ใครดีเดี๋ยวว่ากันไปครับ แฟนมวยมองใครชนะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับในคลิปนี้ครับ เตะขานี่ครับ เบียดจับจับจับแล้วก็พลิกพลิกแล้วก็เสียบขวาครับเพชรสามโคกเสียบซ้ายครับเพชรสามโคกเพชรศิลาดูจะออกอาวุธไม่ค่อยเข้าเป้าแล้วครับต่อยได้ทีนึง หักคอเสียบขวา เสียบขวาไปเบาๆ ดึงดึงโอ้โหแต่ว่าแกได้ลูกแข็งแรงครับเพชรศิลาครับ แก จะบอกว่าแกปล้ำดีกว่าเท่านั้นแหละครับแรงดีกว่าครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมแขนอะไรก็เพชรสามโคกแกได้ตีนะอาจจะเรื่องของความสูงนะครับดูครับจับคอแล้วครับพยายามจะจับแล้วก็ตีไม่ได้ครับตีครับตีไปครับ ดูอย่างนี้ยังไงผมก็ยังเหลื่อมน้ำเงินนะครับผมขอเหลื่อมน้ำเงินนะครับ คุณมองใครชนะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันครับ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้อยู่ที่เราครับอยู่ที่กรรมการเตะซ้ายเบาๆเตะหนึ่งทีเตะปอบแปะเตะแบบแมวเด้าครับสำหรับเพชรสามโคกแต่ว่าเกมพละกำลังนี่ฝ่ายแดงดูเหมือนจะยังไม่หมดง่ายๆครับตีครับดูครับตีฟรีไปตีขวาไป ดันออกมา โอ้โหขวางครับแบบนี้สบายครับน้ำเงินครับ ดูยังไงก็น้ำเงินครับแผลนี้ครับ ตีซ้ายตีซ้ายตีซ้ายแล้วก็ตีขวาตีขวา อาจจะได้แค่เคาะอาจจะได้แค่เลาะอาจจะได้แค่เล็มแต่นะครับเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเดี๋ยวมาดูครับมันเป็นยังไงครับมวยคู่นี้ ตีซ้ายนะครับตีซ้ายครับ วงในแดงสู้ไม่ได้แล้วครับ หมัดเอาที่ละศอกขวาอย่าว่าอย่าว่า อย่าว่านะ อย่าว่าโดนโดยศอกขวา ตีครับโดนหักเทโอ้โหปลายยกครับ ก็ยังดูยกนี้
หมดยกที่ 4
ดูน้ำเงินดีกว่าครับชัดเจนครับน้ำเงินเหมายก4ครับ ทีมงานศิษย์หนุ่มน้อยนะเมื่อกี้ขึ้นมาช่วยกันนะโอ้แข้งซ้ายครับยกที่ 5 น้ำเงินเลือกเดินครับ
ตามต่อครับยกที่5 ครับยกสุดท้ายครับคู่รองช่วงที่2 ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ
ตีครับตีเหน็บไปหนึ่งทีตีขวาไปเบาๆ
ศิลาศิษย์หนุ่มน้อยครับน้ำเงินเพชรสามโคกเดชเพชรสีทองครับ
มาดูครับเหมือนจะได้ลุ้นได้สู้ทั้งสองคนครับแดงเลือกที่จะถอยต่อยหมัดขวาน้ำเงินจับคอตีไม่ได้แดงบนตีซ้ายครับ ตีขวาครับโอ้ตีขวาเอ้าตีขวาจะตีข้างหลังครับแต่ว่าดูเหลื่อมแบบนี้ถ้ามวยชิงดำหรือว่ากินกันเป็นยกในเสร็จแดงนะครับ แดงแกเปิดมายก5แกทำได้ก่อนครับแล้วก็น้ำเงินทำไงดี โอ้ยจะกินอยู่แล้วไม่น่าคายตีซ้ายตีซ้ายครับแดงก็ตีสวนตีคืนเหมือนกันครับ เพชรศิลาศิษย์หนุ่มน้อยถอยหลังตั้งรับมีหมัดขวา ตีซ้ายเพชรสามโคกตีขวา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 สวยครับดอกนี้ครับได้คนละชุดครับ แลกการทอนกันไปกับชุดที่1และชุดที่2กรรมการชอบชุดไหนมากกว่ากันเท่านั้นแหละเดินครับน้ำเงินเดินตีซ้ายตีซ้ายแล้วก็ผลักลงมา โอ้โหตีซ้ายครับยังไม่เข้ายังไม่โดนครับ แดงถอยหนีตีครับน้ำเงินตีไม่ได้ครับดูว่าจะป้องกันตัวได้ดีครับ เป็นมวยไม่มีแรงนะสำหรับน้ำเงินนะถ้าจะเร่งถ้าจะแรงกว่านี้ก็น่าจะโอเคครับแต่ว่ายกขาแกเริ่มจะยกไม่ขึ้นแล้วครับแล้วก็หลักเหลี่ยมเกมวงในอะไรอย่างนี้แกก็ไม่ได้ดูเหนือกว่าฝ่ายแดงมากมายนักสักเท่าไหร่ ทำใจครับแบบนี้ครับ บรรยากาศทุกอย่างอยู่ที่แดงแล้วครับ ตีครับตีครับดูครับแกตีมันก็พอมาตีอย่างนี้มันเหมือนกับว่าได้แค่ถูๆไถๆครับ ไม่ได้เป็นลูกรักซะด้วยครับจะมาตีถูๆไถๆไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับแบบนี้น่าจะไม่มีปัญหาครับ สุดท้ายแล้วครับถ้าให้รวมๆนี่ก็แพ้ความแข็งแกร่งครับ หากเป็นยกจริงๆก็ยก5จะมองว่าเหลื่อมแดงนิดหน่อยเท่านั้นครับ ยอมครับเรียบร้อยครับสารภาพ อุตส่าห์ได้ยก4นะไม่น่ามาโดนยก5เลย ก็ปล่อยบรรยากาศไปครับคลิปนี้เดี๋ยวให้ดูตอนชูมือเลยนะครับดูกันไปจนถึงชูมือเลยแฟนมวยมองยังไงมองยังไงดีนะครับแก้เกมอย่างไรครับแต่ตอนนี้นักมวยสารภาพนะครับน้ำเงินมันยอมแล้วครับน้ำเงินแกยอมแล้วนะครับสำหรับเพชรสามโคก เพชรศิลาก็น่าจะมีปัญหาครับได้ความแข็งแกร่งแข็งแรงเบียดกินไปครับคู่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
หมดยกที่5ครับยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวรอกรรมการรวบรวมคะแนนและก็ชูมืออย่างเป็นทางการครับ การรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูทางด้านมุมแดงครับเป็นเพชรศิลา ศิษย์หนุ่มน้อยครับเอาชนะคะแนนเจ้าเพชรสามโคกไปครับผู้รองสิทธิ์